สวัสดีครับ ผมต้องสิงห์บุรีวันนี้มีพระสมเด็จคะแนนแพรพันของหลวงพ่อแพรครับ ปี 2510 นะครับนี่เป็นองค์สมเด็จดูจากด้านหน้านะครับนี่องค์สมเด็จนะครับ ตรงเข่าด้านขวานะครับจะมีขีด ติดเล็กๆนะครับนี่ดูจากตาเปล่านะครับและซูมเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นเส้น คมๆหนึ่งเส้นนะครับนี่ติดทางเข่าทางด้านขวานะครับนี่ ส่วนด้านหลังเป็นหลังยันพุทธซ้อนครับยันอังแล้วก็ยันอุณาโลมครับนี่สังเกตดูขอบพระตรงนี้ครับนี่ จะต้องเรียบแบบ เรียบคมแบบนี้นะครับนี่ครับตามขอบพระนะครับนี่เห็นไหมครับ ความปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับนี่ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็องค์พระก็ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับใครมีพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อแพรแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ